กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศออกหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนยื่นคำร้องทำหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไปที่จังหวัดแพร่ ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดแพร่ ประชาชนจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงทยอยเข้ายื่นคำร้องทำหนังสือเดินทางบุคคลทั่วไป ซึ่งกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศจัดหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชนระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 กันยายน ซึ่งสามารถจะให้บริการได้สูงสุดไม่เกิน 500 คนต่อวัน โดยผู้ที่มีความประสงค์จะทำหนังสือเดินทาง ต้องนำเอกสารประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ที่ยังไม่หมดอายุและไม่ถูกยกเลิก ส่วนในกรณีผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง หากยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ให้ใช้สูติบัตรที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักตัวจริง ทะเบียนบ้านหรือสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนของบิดาและมารดาตัวจริง และบิดามารดาต้องมาลงนามให้ความยินยอมแก่ผู้เยาว์ทั้งสองคนด้วย ค่าธรรมเนียม 1,000 บาท และค่าส่งเล่มทางไปรษณีย์อีก 40 บาท